พูดถึงภาษีประชาชนแล้วอีกหนึ่งจุดพาไปที่นครพนมค่ะ ค่ายลูกเสือโลก โอ้เนี่ยค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลเลย ต้องบอกนะว่าใช้งบมากถึง สี่สิบ ล้านบาท แต่เกิดการตั้งคำถามชาวบ้านในพื้นที่สงสัยเหลือเกิน ถูกปล่อยทิ้งร้างมานานถึง สิบ ปี เพราะอะไรจัดสร้างซะอย่างดีเลย แต่ว่าการใช้งานเนี่ยเอ๊ะมันคุ้มค่ากับงบประมาณไหม ลงพื้นที่ไปสำรวจนะคะ ที่ค่ายลูกเสือโลก หรือว่าชื่อทางการก็คือค่ายลูกเสือแห่งชาตินะคะอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองญาติ อำเภอเมืองนครพนม เป็นเนื้อที่หลายสิบไร่เลยแหละ นะภายในเนี่ยก็มีการจัดสร้างอาคารอำนวยการ เป็นลักษณะตึกสองชั้น ใหญ่เทียบเท่าสำนักงานที่ว่าการอำเภอเลยก็ว่าได้ แล้วก็มีส่วนของโรงอาหาร มีส่วนห้องน้ำ มีลานกิจกรรม ถนนลาดยางล้อมรอบ นึกถึงตอนจัดสร้างนี่ ที โอ อาร์ คงแบบว่า
อื
จัดเต็มนะครบถ้วนเลยคุณผู้ชม
ม
โครงการเนี่ยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี ห้าเก้า งบรวม สามสิบห้า ล้าน ไม่รวมโครงการก่อสร้างพัฒนาหนองญาติ ก่อสร้างสะพานที่จะเชื่อมเข้ามาในค่ายลูกเสือเนี่ยนะคะ คือถ้ารวมแล้วเนี่ยก็คาดว่าเป็นงบที่ใช้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท แต่กลายเป็นว่า เงินวันนั้นที่จัดสร้าง มันไม่ได้ถูกใช้อย่างคุ้มค่าไหม เพราะอย่างที่เห็นเนี่ยนี่คือภาพณปัจจุบันนะคุณผู้ชม กลายเป็นพื้นที่รกร้างป่าหญ้าเริ่มขึ้นไปหมดละ แล้วที่เห็นเนี่ยชาวบ้านบอกว่าถูกทิ้งมาแบบนี้เกือบ สิบ ปีแล้วค่ะ ที่สำคัญก็คือค่ายนี้เนี่ยอยู่ห่างจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนครพนมแค่หนึ่งกิโล นี่ ยกให้ดูเลยว่ากระเบื้องเนี่ยมันมันร่อนหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เพราะพอถูกทิ้งร้างมันก็ไม่ได้ถูกบำรุงรักษาอะไรทั้งนั้นน่ะ คือไม่มีใครสนใจอะไรเลยนะคะ
อืม
ชาวบ้านเลยตั้งคำถามนะคะว่าการจัดสร้างแล้วใช้งานไม่คุ้มกับงบประมาณภาษีประชาชนแบบนี้เนี่ยมันเพราะอะไร โอ้โหดูป้ายในสีซีดหมดแล้วหญ้าขึ้นรกไปหมดเลย
อืม
ก็เลยอยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและชี้แจงด้วยค่ะ
ใช่จริงอยู่ครับ
ประมาณ
ผมเห็นตอนสุดท้ายกันเห็นพวกไอ้ลูกเสือนั้นนานาชาติมันมาใส่อยู่ครับสองสามเทื่อเลยครับ ตอนผมอยู่นี่ก็
แล้วจากนั้นมีมาทำอะไร
ไม่ได้เห็นเห็นอย่างเลยครับ
อาคารเรามาเห็นแล้วสภาพมันเป็นยังไงครับ
ผมก็เบิ่งแล้วผมก็รับบ่ได้คือกันครับ
ถ้าบ่เข้าพัฒนาก็น่าจะเป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็
ไม่เสื่อม
ซ้อมเข้าไปอีกอะหลังจากที่ เอ่อสร้างเสร็จแล้วก็อยากให้มาตรวจสอบเอ่อแต่ว่าหกเดือนมาที่หนึ่งปีหนึ่งมาที่หนึ่งว่าโครงการนี้เออใช้ประโยชน์อย่างแน่แต่ว่าค่ายลูกเสือตัวนี้ยกเลิกไปปุ๊บ เออแล้วก็เอาหน่วยงานราชการอย่างอื่นเข้ามาใช้ประโยชน์
ต่อ
ต้องประโยชน์ต่อ มันจะผลดีกับชุมชนและก็ผลดีกับชาวบ้านของเรา
มีก่อสร้างแล้วทิพย์เนาะ
ครับดีกว่าสารและทีม
เออชาวบ้านก็ พูดน่าสนใจนะ คือถ้าไม่ทำเป็นค่ายลูกเสือแล้วอย่างน้อยอาคารมันจัดสร้างไปแล้ว เอามาใช้เป็นส่วนอย่างอื่นก็ได้นะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์อาจจะเป็นส่วนราชการอย่างอื่นไหมโอ้โหดู
มันยังดูใหม่อยู่เลยนะ
เนาะนะเนี่ยทางเข้าเลยทำดีเชียว
อืม ใช่ค่ะ
ถนนยังใหม่ไม่ได้ทรุดโทรมอะไรนะเนี่ยอาคงอาคาร
สีสดเชียว
ใช่ดูยังใหม่อยู่เลยอะ่ะทำไมถึงถึงทิ้งเอาไว้แบบนี้แหม่สตงในพื้นที่นครพนมห่างแค่หนึ่งกิโล
ค่ะ
น่าจะมาช่วยตอบคำถามหน่อยนะคะ ซึ่งตามข้อมูลเนี่ยโครงการค่ายลูกเสือแห่งชาตินครพนม จุดนี้ไม่ใช่ที่แรกนะ ที่แรกที่เขาจัดสร้างเนี่ยอยู่ที่บ้านไผ่ล้อมตำบลอาจสามารถ อาคารอันนั้นอะสร้างตอนปี ห้าสิบ สุดท้ายก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง ก่อนที่เขาจะผลักดันงบพัฒนาจังหวัดมาสร้างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือแห่งที่สอง
อืม
ค่ายลูกเสือโลกในตำบลหนองญาติคือคนละตำบลกัน
ค่ะ
นะคะคุณผู้ชมแล้วนอกจากนี้ในพื้นที่นครพนมเห็นว่ามีอีกหลายโครงการรัฐที่ถูกปล่อยทิ้งร้างนะคะรวมๆประมาณสี่โครงการรวมงบที่ผลาญไปก็คือสองร้อยล้านบาทและปัจจุบันไม่เห็นจะมีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลหลังจัดสร้างเลยนะคะ
อืมจริง ๆ ต้องมีคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เดี๋ยวตามเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นภาษีของคนเราทุกคนที่เราจ่ายกันไปทุกปีนะ
ค่ะ
ให้มันคุ้มค่า
ค่ะ
ให้มันเกิดประโยชน์กันหน่อยค่ะ